สะบัดเลยครับ ปึ๊บ แล้วเพื่อนแทงให้แบบนี้สวยเลย กูจะไม่ให้เพื่อนกู ตายฟรีหรอกกูจะไม่ให้เพื่อนกูตายฟรีหรอก เราแตกไปเรื่องปกติครับเราตายไป ไหวต้นเกมไหวนะครับยังไงก็ไหวอะ ฮ่าฮ่า อือหือห่างมันยาวนะที่เห็นนั่นไม่ใช่ห่างนะครับ CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายสายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลยทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามีคอนเทนต์ดีๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ทำไมนักแข่งใช่ไหมทำไมนักแข่งเขาถึงเลือกใช้สกัดมาเจอกับซิดนิเทรียนะครับก็ เท่าที่เคยเล่นซิดนิเทรียมามันต้องใช้ เวลาในการฆ่าศัตรูค่อนข้างที่จะ พักหนึ่งนะครับผมว่ามาเท้งข้างในเพื่อนได้เออประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันมีของมันแรงไหมมันแรงนะครับแต่ก็มีล็อกชิลกดนู่นกดนี่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมอาจจะขึ้น แมงฟิก ไอทงไอเทมให้เหมือนนักแข่งเลยนะจ๊ะผมเอามาจาก เอส วาย นะครับ <laughs> ขึ้นแบบกันกายภาพแบบสามชิ้นเลยอะ ตันโคตรนาน โอเค เดี๋ยวเขาก็จะฟาร์มขึ้น จากล่างขึ้นบนปกติแล้วถ้า offlane อ่ะเป็นตัวบางๆอ่ะโดนนะครับยังไงก็โดนซีเทียมมาทำ offlane แน่นอน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันจ้องเลยอ่ะใครบางนะมึงโดน หามันหาเลนปั๊มนะครับ อันนี้เราจะแพ้ปลาไหลในช่วงประมาณเขามีทารอน เขามีทารอนนะครับถ้ามีตัดเลือดก็อาจจะเหลืองเออแต่ช่วงแรกเราสู้ได้นะครับ ตอนแรกผมอัพเลเวลผิดมาด้วย เลเวลหนึ่งอัพสองครับมันมันเคยชินอะ นี่อัพหนึ่งมาง่ายกว่าครับในยุคนี้ แต่มันน่าจะง่ายมาตั้งนานแล้วผมเพิ่งรู้ <laughs> สะบัดเลยครับ ปึ๊บ แล้วเพื่อนแทงให้แบบนี้สวยเลย โอ้โหโอ้ย โอ้ยแก๊กโห ถ้าแก๊กต้องการเลือดอีกนิดนึงน่าจะรอดนะครับ จริงๆช่วงแรกผมสู้ ไม่ใช่ผมเราสู้ปลาไหลได้นะครับผมเขาก็มาแก้เราเหมือนกันในเลนมันก็สบายแหละ ตามไม่ทันว่ะ ลองหาดูได้ผมก็จำแมตช์ไม่ได้แล้วนะเออแต่เกมนั้นรู้สึกว่าเป็นเบคอน เบคอนเจอกับ อี เอ มั้งเออ พวกป่าก็จะเป็น เป็นกระลอกมาเปิดป่าเสียเทียมก็หลับไม่ได้นะครับเออนั่งดูแข่งแล้วเออ สุดยอดป่ะ เข้าเกม เข้าเกมทันทีมาลองมาลองทันทีนะครับ โอเคไป นี่เรากระโดดไปเลยครับ คุยลาก่อน ไม่เป็นไร ลมไม่ตายไม่เป็นไรครับ
An ally has been defeated.
กูจะไม่ให้เพื่อนกู ตายฟรีหรอกกูจะไม่ให้เพื่อนกูตายฟรีหรอกน้องชาย ถ้าเลเตอร์ไม่ล็อกผมก็ไปแล้วนี่กลางแขน กลางแขนอาณาเขต ป้ายกุริโกะ โอ้มันนี้มันก็จะมีจังหวะสตันด้วยนะครับ แบบซินิเทียมันก็จะส่วนเรายากขึ้น ไอ้เชี่ย ไม่ ฮ่าฮ่าอ้าว มี flicker ได้เลย เหลืองเลยครับ โอเคในเรื่องของไอเทมนะครับผมจะขึ้น Nightplate และเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะแล้วก็ขึ้นเป็น Mail of Pain นะครับ Mail of Pain มันจะดีมากในการเจอซินิเทียนะครับ เราแตกไปเรื่องปกติครับเราตายไป ไหวต้นเกมไหวนะครับยังไงก็ไหวอะ ฮ่าฮ่า อือหือห่างมันยาวนะ ที่เห็นนั่นไม่ใช่ห่างนะครับ มีมฟรีเซอร์ก็มา ฟรีเซอร์ที่มันล็อกเบจิต้า ที่เห็นนั่นไม่ใช่ห่าง เฮ้ยหรือว่าห่างปลาไหลมันไม่ใช่ห่างวะ ชิบหายละนี่กูทุบอะไรไป กูต้องไปล้างมือแล้วสกัด สวยครับ ผมก็ตัดฟงตัดฟ้าไปเลยแล้วก็ เฮ้า recovery ครับโหสบายเลยเชื่อมเลยจังหวะนี้ช่ำเลย อ่าเอ่อก่อนสะท้อน เจอ ดี พี เอส ค่อนข้างดีครับ ดี พี เอส ก็คือตีพวกตีเยอะๆอย่างซีเทียมันเปิด ulti แล้วก็แบบ ยิงเป็นอูซี่เลยนะครับมันก็ประมาณนั้นก่อนท้อนมันถึงชอบนะครับ ก็ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆ Shield of the Lost มันก็จะตีช้าด้วยนะครับ ไอเทมผมน่าจะขึ้นหน้าปกแล้วก็จะขึ้นในคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นคอนเทนต์ดีๆผมก็อยากจะขึ้นไอเทมไว้นะครับไอเทม อ่าคอนเทนต์แบบเกรียนๆผมก็ไม่ไม่ค่อยอยากจะไอ้นั่นเท่าไหร่แต่มันเล่นสนุกนะครับ โอ้โหดูดิทุบทีครึ่งหลอดอะ ทุบซีเทียมันมันต้องออกของ damage อยู่แล้วนะครับ ไม่เอาดีกว่า ถอยทับเพื่อนถอยทับ ไม่ไม่ คือตอนแรกอ่ะผมกะจะไป ulti ulti flicker ยัดเลยยัดใส่ซีเทียเลยแต่ว่า เอาไว้ fight หน้าดีกว่า เอ้ยได้นะเพื่อนมันมันอันติไปแล้ว เพื่อนเพื่อน โอ้นาคอสไม่มาว่ะไม่งั้นได้ป้อมเลยเนี่ย ผมก็จะแบบมีอิสลงสละไปเล่นนู่นเล่นนี่ กูไม่เอาก็ได้ป้อมอ่ะ ค่อยมาเอาที่หลัง โอ้โหมันยืนตีกูได้เลย อุ้ยขังไม่โดนกูจะสวนให้ด้วยขังไม่โดนล้อเล่นครับ แหม อยู่ในพุ่มซะด้วย โอเคไปทำล่างนะครับไม่เอาดีกว่า มีนาคอสรอแบบนี้ถ้ารอแบบนี้ผมเข้า จบ
Has been defeated.
ชอบเล่นตัวแท้งครับแท้งผมก็ชอบเล่นเข้าจังหวะแรกให้เพื่อนก็สบายอยู่ นี่น่าได้นะ มันสับกูแล้วเพื่อนมันสับกูแล้ว เรียบร้อย ก็ สนุกดีสกัดนะครับตอนตอนแรกอะตอนแรกที่มันปรับมาเป็นดูเหมือนแบบออกกายภาพให้มันแรงขึ้นนะครับมันมันแรงขึ้นจริงต้นเกมอะไรอย่างเงี้ยมันแรงขึ้นจริงนะทุบทีครึ่งหลอดเลย ตอนแรกไม่เข้าใจครับ เล่นเล่นไปเรื่อยๆโอ้โห มหาเทพสกัดแต่ต้องดับตัวมาชนกับ offlane ให้ดีนะครับ คือถ้าแพ้เลนมากเกินไปก็เล่นยากอยู่ดี แต่ในแข่งมันมีหลายหลายแบรนด์หลายสล็อตไง นาคอสเล่นปะวะ มา save อ่ะ สะบัดได้เพื่อน ออกแป๊บ ตัน นี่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 เออ ดึงมาก่อนนะครับอันนี้ผมไม่พร้อมที่จะเข้า
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับ Tear of the Lost เราก็มาไปที่เรียบร้อยนะครับจริงๆ ไอเทมอ่ะ นักแข่งเขาไม่ได้ขึ้นเกาะไฟนะครับอันนี้ผมลองออกมาเฉยเดี๋ยวผมก็ขายทิ้งนะ เดี๋ยวผมก็ขายทิ้งแล้วนะครับ แต่ด้วยด้วยการเงินมันก็ไม่ได้แพงมากเอาไปยืนแช่หน่อยก็ดี ขึ้นเป็นไกอาร์สแตนดาร์ดก็พอนะครับ <laughs> มาสักทีพี่จ๋า ข้างล่างโนจัดอะ โนจัดอะหนุ่ม โอ้โหดีนะกูไม่ <laughs> กูไม่เข้าไปมันนะเอ้ย โดนแน่แม่ดูอยู่โดนแน่แม่ดูอยู่ ไม่ค่อยถูกอะเลเตอร์เท่าไหร่สักทั้งชีวิตแม่งล็อกแต่กู แต่ถ้าถ้าในเลนเราเจอปลาไหลเมื่อไหร่ครับผมก็จะถอยทันทีครับณตอนนี้ผมสู้ไม่ไหวแล้วนะณตอนนี้เราสู้ไม่ไหวแล้วครับปลาไหล สวัสดีครับขอนะฮะตอนนี้ขอนะครับตอนนี้ ไหวไหวไหวถ้าเพื่อนมาโอ้ถ้าเพื่อนมาฮัดไหวโอ้โหแล้วตีตายด้วยเกาะสะท้อนฮะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากจะคิดภาพเลยถ้าเบดเมลมันเป็นเหมือน ดอท เอ กับ กับฮอนน่ะที่มันมีหนามขึ้นมาแล้วถ้ามันกดได้นะชิปหายไววอดเลยนะ แต่คงไม่มีหรอกนะครับมันมัน มันเกรียนเกินไปผมว่านะ ยิ่งในยุค MOBA แล้ว เอ่อมันจบค่อนข้างไวบางทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีอะไรเงี้ยเออมันโดนเบดเมลสะท้อนผมว่าน่าจะไม่มีโอกาสน่าจะยากเลย มันตีหนึ่งพันอ่ะมันท้อสะท้อนหนึ่งพันอ่ะ สมมติเราทุบหนึ่งพันเราเราเราสะท้อนตัวเองหนึ่งพันอ่ะโคตรเจ็บอ่ะ อันนี้สมมตินะสมมตินะ แล้ว flicker มายัดในจังหวะนี้ ป๊าบก็ให้ ฟิกโย เมื่อกี้เราสะบัดไม่โดนด้วยนะฮะ ไม่ชอบเลย เออลองไปเล่นกันได้นะครับผมว่าเพื่อนๆก็อาจจะแบบเจอซีรีส์เทียแล้วปวดหัวเพราะช่วงนี้ เออเหมือนช่องสล็อตมันแบนไม่ค่อยจะพอแล้วบางทีโตโร่ในยุคนี้ก็แบนกันแล้วนะโตโร่ในยุคนี้แบนกันแล้วนะครับก็มีโตโร่ที่เพิ่มเข้ามานะ แบบล่าสุดร้อนๆเลยคนน่าจะแบบกูไม่ไหวกับเอือมกับแม่งแล้วโตโร่ เจอทุกตาเลยแบนนะครับเออซีเทียก็แบนอะไรอย่างเงี้ยเจอคนเล่นโหดๆพอซีเทียแบน มันก็จะมีโตโหดที่เป็น ไอผีคีร่านะครับคนเล่นเถื่อนๆมันก็สบายเลย <laughs> ประมาณนี้ฮะ ก็ต้องมี ตัวรับมือกับพี่แกบ้างนะครับไม่งั้นเราก็จะลำบาก ขายทิ้งครับ แล้วก็ไม่โอลินบิลชื่อท้ายก็เป็นล็อกชิลตามปกตินะครับ ฟุก ถอยถอยถอยเพื่อนถอยถอย กูไม่ได้กัดร้านนะมึงจะตาย คือมาตีตัวบางเลือดเลือด เอช พี มันน้อยอยู่แล้วนะครับเขาน่าตั้ง เอช พี ต่ำสุดมันก็เลยตีนาคอสแต่ว่าตีเราไปด้วยแต่เราก็ตายยากอยู่ดี นาคอสต้องแบบ สองสามจังหวะ ปลาไหลแม่งตีแล้วดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดนะฮะ เดินล่าเลย <laughs> เพื่อนเดินล่าเลย แต่ซิงยังยังไม่ได้ล็อกเราเลยนะผมอยากรู้ว่าถ้าเราโดนล็อกแล้วเราเราจะโดนแบบ damage เท่าไหร่ อ่า กูเตรียมสับ อืม โอเคสามชิ้นที่เป็นน่าจะเป็น key item นะแต่ผมว่าอันที่สี่อ่ะก็น่าจะเป็น key หลักๆเหมือนกันจะเป็นล็อกชิลนะฮะ นั่น โอ้โหมันขัง ไม่งั้นที่เข้าแล้ว เฮ้ยซิน โอ้แม่งเอ้ยสไลด์เอาตัวหน้าก่อนก็ได้เพื่อน มันซอยโคตรแรงกูแทงให้เพื่อนกูแทงให้กูแทงให้กูแทงให้ สวยมันซูมกูด้วยเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
รับให้แทบจะทุกอย่างเมื่อกี้โอ้โหแล้วเติมสวยเลย ในการจ่ายมันมีราคานะครับ จ่ายสกัดโดนเลยครับจ่ายสกัดโดนเลยครับ โอเคครับประมาณนี้ที่เราได้เห็นกันในการแข่งนะครับเพื่อนๆลองไปหาดูได้อ่าจะเป็นเบคอน วี เอส กับ วี เอส กับ อี เอ นะครับอืมเกมนั้นสนุกสนุกนะครับ ประมาณนี้ฮะเอามาเจอกับ ซี เอส ก็อาจจะเอาลงยากหน่อยแต่ด้วยด้วยด้วยตัวละครมันแรงนะครับก็ ระวังไว้ให้ดีแต่เราเป็นตัวค้ำหน้าที่มี damage แรงครับในยุคนี้ประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ามันก็จะมีคอนเทนต์แบบเกรียนๆแล้วก็กลับมาแบบดูดีหน่อยนะครับลงแรงได้